สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของอ่า ธาตุสี่นะครับ ว่าด้วยเรื่องของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ ซึ่งสมภโวธาตุเป็นตัวของมนุษย์เราหรือว่าสรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้ก็ล้วนประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ทั้งนั้นนะครับครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาต่อด้วยการดับนามขันธ์นะครับ เป็นบันทึกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่เมืองทองธานีนะครับครับ นามขันธ์ประกอบด้วยธาตุลมสองส่วนธาตุน้ำหนึ่งส่วนธาตุไฟหนึ่งส่วน เมื่อเริ่มดับนามขันธ์ในนามขันธ์ทั้งสี่จะต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นามขันธ์ประกอบไปด้วยสี่ส่วนคือและสามธาตุอันเปรียบดังได้ดังนี้ ธาตุสามในนามขันธ์เปรียบได้กับพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาดังนี้ธาตุน้ำได้แก่สังขารขันธ์เปรียบเทียบได้กับอนิจจังอันได้แก่ความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนทั้งหลายทั้งปวงเปรียบเหมือนกับน้ำที่มีรูปร่างมีสถานะ มีสภาวะไม่แน่นอนนั่นเอง สองธาตุไฟ อันได้แก่สัญญาขันธ์เปรียบเทียบได้กับทุกขังอนัตตาอันได้แก่ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดจากไฟกิเลสไฟตัณหาไฟราคะต่างๆที่คอยแผดเผาตนเองอยู่เสมอนั่นเอง สามธาตุลมอันได้แก่เวทนาขันธ์และวิญญาณขันธ์เปรียบเทียบได้กับ อนัตตาคือความไม่มีตัวตนนั่นเองเช่นความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆของร่างกายตัวตนของเฮานั่นก็คือเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นความรับรู้อารมณ์ต่างๆเช่นสุขทุกข์บ่สุขบ่ทุกข์ดีใจเสียใจสรรเสริญนินทาต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือวิญญาณเครื่องรับรู้นั่นเอง สังเกตได้ว่าธาตุทั้งสามในนามขันธ์สี่ส่วนนี้บ่มีตัวตนอยู่ดังนั้นการดับนามขันธ์แล้วจึงบ่เห็นว่าดับ มีจึงบ่มองเห็นด้วยตาเนื้อ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง นามขันธ์ประกอบด้วยสี่ส่วนเปรียบเหมือนกับคุณธรรมสี่ประการที่จะนำมาใช้ในการดับนามขันธ์ดังนี้ หนึ่งสังขารขันธ์ น้ำหล่อเลี้ยงจิตประกอบไปด้วยเปรียบเสมือนศีลห้าความปกติอันเย็นอาบกาย สองเวทนาขันธ์ความรู้สึกอารมณ์เปรียบเสมือนสมาธิ การฝึกจิตให้แน่วแน่ สามสัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้เปรียบเสมือนปัญญาความรอบรู้ สี่วิญญาณขันธ์เครื่องรับรู้อารมณ์เปรียบเสมือนอุเบกขาเครื่องวางเฉยต่ออารมณ์ครับ ดังนั้นธรรมสี่เหล่านี้ทั้งสี่ประการซึ่งเป็นคู่ปรับสำหรับนามขันธ์ ดังนี้ สี่อย่างดังนี้นะครับได้แก่หนึ่งดับนามขันธ์ดับสังขารขันธ์ด้วยธรรมศีลห้าอุเบกขา พิจารณาธาตุน้ำและก็โลภะ ลงสู่พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา สองดับเวทนาขันธ์ สมาธิอุเบกขา ธาตุลมโทสะ อนิจจังทุกขังอนัตตา สามดับสัญญาขันธ์ปัญญาอุเบกขา ธาตุ ลมโมหะไอโทสะ ทุกขังอนัตตานิจจังทุกขังอนัตตา สามสัญญาขันธ์ปัญญาอุเบกขาธาตุไฟราคะอนิจจังทุกขังอนัตตาสี่ดับวิญญาณขันธ์อุเบกขาธาตุลมมานะอนิจจังทุกขังอนัตตาครับ ในวันนี้เราจะพักเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องละเอียดในการที่จะต้องอ่าพิจารณาเป็นข้อๆไปนะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของการดับอันแรกนะครับ ในนามขันธ์ก็คือการดับสังขารขันธ์ครับ เรามาพบกันในวันต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ